เป็นไง feedback เมื่อคืนเล่าให้ฟังก่อนสักนิดหนึ่ง
ผมลุ้นมากเลยครับ
ค่ะ
ตัวผมเองคือว่าเรื่องนี้มันถ่ายทั้งสองปีนะครับใช้เวลาสองปีในการถ่ายทำครับยากมาก
ครับ
แล้วตัวผมเองไม่เคยตื่นเต้นแบบ ขนาดนี้ครับ
เพราะว่าเราเล่นกับคนที่เรารักกันเหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แม่ไก่ถามตรงมากเลยอะ
หรือยังไง
คือเราก็รู้ด้วยครับว่าอย่างเรื่องแรกที่เขาร่วมกันเนี่ย
อืม
มันยังไม่ได้มีการคาดหวังนะครับ
อืมอืม
จากกรรมเทพซ้อนกลครับแต่ว่าพอมาเล่นแล้วคนชอบคนรัก
ใช่ใช่ อ่า
คนสนุก คราวนี้มันก็มีการคาดหวังว่าไอ้ผลงานต่อไปที่เราเจอกันมันต้องสนุกกว่าเดิมนะมันต้องดีนะ
มันก็กดดันเราใช่ไหม
มันก็มีความกดดันนะครับรวมถึงทีมงาน
ครับ
บอดแคสต์ทุกคนนะครับ
ใช่
เรารู้ได้เลยว่าทุกคนตั้งใจมาก
อืม
อืม
ช่องสามเองก็ตั้งใจมาก
ครับ
ตัวตัวผมเองอ่ะผมก็ เลยลุ้นนะครับ
ลุ้นกดดันตั้งใจ
เมื่อวานนี้พอพอเสร็จงานก็ นั่งอยู่หน้าจอครับแล้วก็แบบ
ค่ะ
ดูไปพร้อมกันนะครับก็ก็ลุ้นนะครับลุ้น
อ่า ดังนั้นเดี๋ยวเราย้อนเรื่องสักนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมจะไม่ได้ดูตอนแรกจริงๆตอนแรกเนี่ยเราได้พอรู้กลิ่นของเรื่องแล้วมันจะมี part อดีต part ปัจจุบันมันจะมีกราฟิกแฟนตาซีที่เมื่อวานเป็นแค่น้ำจิ้มเดี๋ยวจะได้เห็นเยอะมาก
ครับ
ค่ะ